สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับเชฟต้นพอแดกได้ แล้วก็สมาชิก โอ้ หลายแฮงมื้อนี้พี่น้อง นี่ บักตายก็มา น้องติ้น น้องติ้นก็มา น้องติ้น แล้วก็สาวอ้วนพี่น้อง สาวอ้วน สาวอ้วน นี่ เห็นนะ มื้อนี้สิมาพากันมากินพี่น้อง ตำตีนไก่พี่น้อง หรือว่าตำส้นตีนพี่น้อง นี่ แซ่บๆ เลยนัวๆ พี่น้อง มา จะได้ครับ มาลุยกัน
ปลาแดกแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย สายไหมพี่น้อง สายไหม ปลาแดกแซ่บอีหลี ใส่อ่อม ใส่แกงหน่อไม้ ส้มตำ ตำส้มก็แซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง ใผสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ทางเฟซบุ๊กพิมพ์ไปคำว่า ยุพาพร LKM นะพี่น้อง ภาษาอังกฤษ แล้วก็วอทแอป 02058034460 พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย ต้องลองพี่น้อง
แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง
บ่ปากเนาะ โตเนาะ ตาย เดี๋ยวนี้ได้มีข่าวบ่ปากเนาะ เฒ่า
คนละกระต่าย
คนละตายบ่ โอ้
ผู้สาวข่อยนั่นกระต่ายพรรณนิภา อีนี่มักแฮงอีหลี เขานอกใจข่อยไปหาไผก็บ่ฮู้ โอ้ย หล่อก็บ่หล่อส่ำข่อยซ้ำ เขามักแบบใดกูบ่ฮู้ แต่แบบกูเขาบ่เอา เขามักสายเปย์ เขาบ่ได้มักคนทุ่มเทแบบเฮา จบบ่ หากคนหล่อมันหล่อสี หากคนหน้าตาบ่ดีมันก็หล่อสี มันคือเก่า จบบ่
คักคักคัก ได้ คักเนาะ หมดแล้วบ่คำคมเจ้า
หาก่อน จดมาส่ำนี้ จำบ่ได้
หาอยู่ว่าซั่น หา
ใช่เด้ บ่แม่นต้มปลาที่บ่ใส่หัวข่า แล้วบอกว่าบ่เป็นหยัง
เยี่ยม มาพี่น้อง บรรยากาศดีๆ อยู่ในสวนมื้อนี้ บ่ได้ไปไส
แม่
ເບິ່ງກໍຢ່າລືມຕິດ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາພີ່ນ້ອງ <coughs> ຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກໃຫ້ເດີ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເໝືອນເດີມພີ່ນ້ອງ. ເຊຟຕົ້ນພໍແດກໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ກັບສາວອ້ວນມາ ນ້ອງຕິນນີ້ເລາະຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກິນບໍ່ໄດ້ເຜັດວ່າຊັ້ນ. ຄົມໆ ໜ່ອຍໄວ້ຈັກໜ່ອຍກ່ອນກັບ ຄົມໆ ເດ້.
ຢາກຢູ່ມຶງກະຢູ່ ເຖິງຊິໄລ່ມຶງກະບໍ່ອອກ.
ມຶງວ່າໃຜລະນີ້?
ຖ້າຊາດນີ້ມຶງບໍ່ອອກ ກູຄົງຊິບໍ່ລອດ.
ຫື? ວ່າໃຜ?
ປະຍຸດ ຈັນໂອຊາ.
ເອົາຄວາມຊວຍມາໃຫ້ນະ.
What? What the fuck?